อันนี้คือจะมาดูว่าถ้ามีผู้หญิงส่งภาพแบบนี้มาให้แฟนเรา คืออะไร คือตอนนี้เราก็อายุเยอะแล้วอะเนาะ ความรู้สึก มันก็เปลี่ยนไปอะเออ ถ้าสมมุติตอนเรายังเป็นเด็กนักศึกษาอะไรเงี้ย การที่ผู้หญิงส่งภาพอันนี้มาบริบทมันก็คง มันก็คงเป็นอะไรที่รับได้ เพราะว่าแบบมันค่อนข้างเป็นเพื่อนกันใช่ไหม แต่ตอนถ้าเป็นแบบเออวัยทำงานแล้วอะไรเงี้ย การส่งภาพแบบนี้มามันก็ก็ดูแปลก ขอย้อนวัยแป๊บหนึ่ง ขอย้อนวัยว่าเราอยู่แบบอายุยี่สิบเหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้ ไม่เลวร้าย อันนี้ก็ปกติ อันนี้ ก็ไม่ได้โป๊นะ ก็ไม่ได้เลวร้าย ก็ถือว่า ถ้าเป็นเพื่อนกันก็ได้ อันนี้ก็ปกติอ้าว อันนี้ดูอ่อยไปหน่อย ดูเสนอไปหน่อย ไม่ได้ อันนี้ มึงว่างเปล่า กูจะนอนแล้วอะไรอย่างงี้ มันก็มีได้เหมือนกัน อืม ไม่ เออ ได้ อืม ไม่ ไม่ โอเค ได้ได้คือ <coughs> โอเค